สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM_Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาตามสัญญานะครับว่าจะมาถ่ายคลิปนะครับ ตัดต่อนะครับให้ชมกันนะครับ หลังจากที่เราลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็มียอดวิวพุ่งนะครับ สี่ร้อย กว่าวิวนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะครับ ตัดต่อให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่แปลงตอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่ตอเรานะครับ ใหญ่มากนะครับ เราต้องเอาไม้ไผ่ช่วยค้ำนะครับ ไม่งั้นงอหมดนะครับ เพราะว่าเขาจะรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวนะครับ ต้นมันใหญ่นะครับ ตอเนื้อใหญ่เนื้อกว้างนะครับ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันเลยนะครับ ก็เลยโตนะครับ แล้วก็ให้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาตัดตอของเรานะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับว่าจะตัดเป็นยังไงนะครับ ตัดตอใช้อะไร <laughs> จริงๆก็ดูหลายรอบแล้ว วันนี้ดูอีกนะครับ วันนี้ดูอีก ดูแบบไม่ต้องเบื่อกันเลยนะครับ เพลินๆนะฮะ ตอนนี้ก็ยังมีไม่เยอะนะครับ มีอยู่สองที่นะครับ ที่ที่สามกำลังเริ่มกำลังทำนะครับ กำลังเอาดินใส่แปลงนะฮะ ก็ถ้าเอาดินใส่เสร็จเดี๋ยวลงคลิปให้ชมอีกนะครับ คลิปเอาดินใส่แปลงตอนะครับ ว่าดินอะไรมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับ อธิบายอย่างละเอียดนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับของเราเองนะครับ ก็มาบอกสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เรานะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาตัดตอให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเรามาตัดตอนี้กันนะครับ นี่ ดูใบนะครับ ใหญ่มากนะฮะ ดูหน้ากว้าง สิบเซนได้นะครับ อย่างนี้ กว้างสิบเซนได้ ดูเนื้อตอนะครับ ไอ้ตรงโคนเขานะครับ อิ่มจัดนะครับ กินปุ๋ยกินอะไรเยอะจัด ตัวแตกหมดนะฮะ เขาเรียกว่าอัดปุ๋ยนะครับ สมบูรณ์เกินไปนะครับ ได้แล้วนะครับ หนึ่งตอ ต่อมานะครับ มาดูตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวตัดตอนนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้จะไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้นะฮะ นี่ จะเบี้ยวๆ <laughs> เหมือนเพราะว่าเขาตั้งอย่างนี้ด้วยนะครับ เลยเบี้ยวๆ ต่อมานะครับ นี่ ดูหน้ากว้างนะครับ โอ้ กว้างเท่าตอนเมื่อกี้เลยนะฮะ ยาวมากนะ แต่ว่าเราจะไม่เอายาว เราต้องกะระยะนะครับ ว่าเราจะยาวแค่ไหนนะครับ จริงๆควรกะระยะตั้งแต่กลีบยอดนะครับ แต่อันนี้มันยาวเกินไปแล้วนะครับ ผมวัดก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะสวยอยู่นะครับ แต่ถ้าเราตัดตรงนี้เลยก็ยาวหรือว่าเอาไงดี หรือว่าเอายาวๆไว้ก่อนครับ ถ้าตัดจากตรงนี้เลย ยาวเกินแน่ เพราะตรงนี้ไม่สวยครับ เป็นข้อต่อของเรา จริงๆถ้าขนาดประมาณนี้ก็กำลังน่ารักน่ารักนะฮะ ใส่กล่องนะครับ ถ้าตัดตรงนี้เลย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันยาวขนาดนี้เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ซะเลย เอาไว้ดูเล่นก็ได้นะครับ ต่อยาวๆ บางทีขายขายยากขายลำบากนะครับ เพราะว่าใส่กล่องยากนะครับ ก็เอาไว้ดูเล่นก็ได้นะครับ ถ้ามันยาวเกินไปนะครับ วิธีเช็คเราเช็คว่าตอนไหนแก่อ่อนลองลองบีบดูนะครับ ตอนนี้ก็โอเคน่าจะได้แล้วนะครับ ดูนะครับ กว้างมากนะฮะ อันนี้ก็ข้อนี้เลยกำลังดีนะฮะ ลืมบอกนะครับ อันนี้คือกรรไกรที่เราใช้ประจำนะครับ ท่านใดที่ดูหลายๆคลิปนะครับ ก็คงจะรู้เลยว่า กรรไกรอันเดิมๆนะครับ ที่ใช้มาอยู่ประจำนะฮะ นี้ก็ เหมือนยังอ่อนๆอยู่นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ แต่ก็อีกอาทิตย์นึงน่าจะได้แล้วนะครับ ลองบีบบีบดูนะครับ เดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวไปฟัง ดูอันนี้นะฮะ โอ้แข็งนะฮะแข็ง เริ่มแตกหน่อใหม่แล้วนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับกำลังแตกแบบ กำลังจะแตกหน่อใหม่ ส่วนตรงข้างๆกันยังอ่อนอยู่นะฮะ จับดูเนื้อแน่นๆนะครับ จริงๆท่อนนี้มันยาวมากเลยนะ แต่ว่าเราต้อง กะแล้วล่ะอย่างเงี้ย เราจะไม่เอายาวตั้งแต่โคนนะครับ ผมกะก่อน อันนี้เราผมกะจากสายตาตัวเองนะครับ ว่าจะเอาแค่ไหนดี อืม นี่ ประมาณนี้นะฮะ จริงๆสามารถเอายาวได้กว่านี้นะฮะ อุ้ย ไม่สวย <laughs> ตัดเบี้ยว นะตกแต่งเขาหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวร้อยแผลแห้งนะฮะ นี่ ขนาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราดูว่า ความยาวโอเคหรือยังนะครับ แล้วมันมียอดตรงนี้ใช่ไหม เราจะใช้อันนี้ตัดยอดหรือเอามือนะครับ เด็ดยอดก็ได้นะครับ นี่นะ เด็ดออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ ก็คือเขาจะไม่มียอดยาวขึ้นไปอีกแล้วนะครับ เขาก็จะได้เท่านี้ อ่า อันนี้ก็กำลังโอเคนะครับ ใช้ได้ แล้วก็ตัดเลยนะครับ อืมจะเบี้ยวๆ มันจริงๆไม่ได้เบี้ยว เขาเรียกว่า มันเหมือนเกลียวนะครับ เหมือนเกลียวแต่มันก็ตรงนะครับ เรียกว่าตอบิด ตอบิดก็ไม่รู้ทำไมมันบิดเหมือนกันนะครับ มีบิดบ้างนะครับ เหมือน ได้ปุ๋ยเยอะเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่า ใส่ปุ๋ยเยอะเกินนะครับ แต่เราไม่ไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครพิสูจน์นะ อันนี้ก็โอเคนะฮะ สวยดีนะฮะ ดูอันต่อไปนะครับ โอ้ ดูเนื้อตรงนี้นะครับ โคตรกว้างเลยนะครับ ใหญ่มากนะฮะ สมบูรณ์มากนะครับ อันนี้ นี่ครับ ใหญ่มาก นี่อย่างอันนี้ก็เพิ่งตัดหัวไปนะครับ เป็นรอยนะครับ เพราะว่า เราจะเอายาวเท่านี้พอนะฮะ นี่อย่างท่อนนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ซึ่งก็กำลังจะยาวต่อไปเรื่อยแต่ว่าเราก็ ไม่รู้จะเอายาวไปทำไมนะครับ เอาไปก็ใส่กล่องแพ็คไม่ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อไป ฉะนั้นนะฮะ ไม่ต้องรีรอนะ บิดออกไปเลยฮะ อันนี้ แก่หรือยัง โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดตรงข้อของเขา นี่นะครับ อันนี้จะมีรอยไม้ไผ่ด้วยนะครับ <laughs> นี่ เหมือนตอนเอาไม้ไผ่ไปเสียบนะครับ มันมันข่วนแล้วก็เป็นรอยแผล <laughs> แต่ว่าไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้กำลังแตกยอดนะ ตัดเลยนะ ไม่เอาไว้แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้วิดีโอก็กินเวลามา หลายนาทีแล้ว <laughs> หกนาที เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ตัดก่อนนะครับ ถ้าถ่ายทั้งหมดเดี๋ยวน่าจะยาวแน่นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะ กดสต็อปไว้แล้วก็ไปถ่าย เอ้ย ไปตัดให้เสร็จแล้วก็กลับมาถ่ายอีกทีนะครับ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว รอชมนะครับ รอชม เดี๋ยวผมตัดต่อสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บตอจากในแปลงมาเรียงไว้บนพื้นปูนตรงนี้นะครับ ตรงที่ทำงานของเรานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ดูนะครับ ท่อนใหญ่ๆยาวๆนะครับ บิดๆบ้างนะครับ เล็กน้อย นี่ ต้องอย่างนี้ถึงจะสวยนะฮะ นี่ อย่างนี้สวยนะครับ นี่ได้เยอะมากนะครับ เยอะมาก ดูความยาวผมจะวัดให้ดู เอานิ้ว เอามือผมวัดเนี่ย นี่นะฮะ โอ้โห หนึ่งคืบ สองคืบ ประมาณสองคืบกว่าๆนะครับ ความยาวนะ นี่ เยอะมากนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณอีกประมาณร้อยตอน่าจะได้นะครับ นี่ของเก่าที่เราทำเมื่อวาน ก็ยังอยู่นะครับ นี่ เต็มหมดเลยนะครับ ตอทั้งนั้นนะฮะ ในแปลงก็ยังเหลือเยอะนะครับ วันนี้ตัดแค่ สองล็อกก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องไปแพ็คไม้ส่งลูกค้ากันต่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตัดกันใหม่ อันนี้เดี๋ยว ถ้าเอาหนามออกเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูแล้วก็มาปิดคลิปนะครับ ว่า ได้เยอะแค่ไหนเนาะ ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเอาหนามออกนะครับ ค่อยๆแกะไปนะครับ ทีละนิดละหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ หนามเยอะๆนะครับ เป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากเอามือมาลองบีบลองขยำดูนะครับ ลองได้นะครับ แทงนะครับ มีเลือดนะครับอย่างนี้ นี่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เอาหนามออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีอีกนะครับ ยังไม่หมดนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ มีอีกนะครับตรงนี้ เยอะมากนะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีตรงนี้อีกนะครับ นี่ มีหลายกองเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ นี่ เยอะมากนะครับ จะไปทำอะไรหมดนะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันอีกที อี พี หน้าครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบครับ สวัสดีครับ ผมครับ